นะฮะก็สวัสดีครับนะฮะสวัสดีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะฮะเป็นวันหยุดพักผ่อน ซึ่งยุทธก็อยากให้ใครๆหลายๆคนเนี่ยน้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับใช้วันหยุดเนี้ยพักผ่อนให้เต็มที่นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโหจันทร์ถึงเสาร์จันทร์ถึงศุกร์แต่ละคนเนี่ยนะครับ ทำงานด้วยด้วยจิตตกอะนะครับพูดง่ายๆนะฮะมิจฉาชีพนะครับโทรไปป่วนหมดเลยนะฮะ ทั้งตัวเราทั้งคนรอบข้างนะครับก็ ถึงมาวันเนี้ยนะครับก็ขอให้พักผ่อนอย่างเต็มที่หน่อย นะฮะ สวัสดีครับน้องนุชนะฮะบิดได้สี่วันแล้วค่ะ Easy เนาะ Easy เงินกู้ถูกกฎหมายอันนี้คือชื่อของมันนะนะครับคือชื่อของมันแต่ว่ามันก็เป็นแอป แอปเถื่อนนั่นแหละนะครับสินเชื่อนอกระบบในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะครับก็บิดได้เลยครับสี่วันเนี้ยมันก็ยังคงโทรมาหาเราอยู่เรื่อยๆนะครับ มันเป็นช่วงแรกครับช่วงแรกนะฮะเดี๋ยวผ่านไปเรื่อยๆสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับเดี๋ยวมันก็จะเบาลงนะครับเชื่อผมเถอะ นะฮะ อืมเมื่อกี้ก็มีน้องอยู่ท่านหนึ่งก็เออได้ได้พูดคุยกันไปบ้างนะฮะก็พิมพ์คุยอย่างน้อยๆเนี่ยมันมันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับจากที่ได้เออพิมพ์คุยกันบ้างเนาะนะครับก็เห็นทักทักมานานแล้วแหละนะครับ แม่นีสวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านเลยครับ นะฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามาแวะเวียนพูดคุยกันในวันหยุดนะฮะถ้าใครสะดวกนะฮะมือถืออยู่ในมือนะครับถ้าเห็นมีการแจ้งเตือนในการไลฟ์สดอะไรต่างๆก็แวะเวียนเข้ามาพูดคุยได้นะฮะมาทักทายกันก็ยังดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะผ่านมาได้แล้วก็ตามนะครับเนี่ยถ้าถ้าเป็นผมได้ติดตามใครแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้าเห็นเขาไลฟ์สดอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็มันมันอ่าซึ่งมันตรงนะครับมันตรงกับสิ่งที่เราสนใจนะครับผมก็จะแวบเข้าไปดูแล้วก็ทักทายกันเสมอ พี่ปิชาสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่าสวัสดีประจำวันหยุดนะครับนะวันอาทิตย์ถ้าใครหยุดพักผ่อนก็นะดูมือถืออยู่ก็ถ้ามีการแจ้งเตือนยังไงก็แวะเข้ามาดูหน่อยละกันนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยคนที่ผ่านมาได้แล้วเนี่ยเข้ามาพิมพ์อะไรหน่อยเนี่ยว่าเออเฮ้ยเคยผ่านมาแล้วเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ย มันก็เป็นกำลังใจสำหรับท่านใหม่ๆนะครับซึ่งทุกๆวันเนี่ยนะครับก็เห็นหลายๆท่านเนาะที่อยู่ในช่วงนี้อยู่นะครับเอ่อในช่วงที่ เจอปัญหานี้อยู่นะครับหลายท่านมาก เมื่อวานผมไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วครับดีแล้วครับ ตำรวจมีแนะนำอะไรไหมฮะพี่ปิชา มีแนะนำอะไรให้เอ่อเล็กๆน้อยๆให้เราบ้างครับมีไหมเออว่าเออเฮ้ยพวกนี้เป็นแอปเถื่อนนะไม่ต้องจ่ายเงี้ยมีไหมเขาแนะนำเราบ้างไหม นะครับ นะก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ติดตามช่องหลักอยู่เนาะนะฮะทางช่อง YouTube Lifestyle by ยุทธนะครับแล้วก็ อยากให้มีการติดตามในช่องสำรองด้วยนะครับช่องสำรองยุทธก็พิมพ์คำว่ายุทธเตือนภัยมิจฉาชีพก็เจอแล้วครับ ในช่อง YouTube นี่แหละ นะฮะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ เมื่อวานเมื่อวานก็มีเข้ามาดูกันเยอะเนาะในช่วงคืนนะครับเอ่อซึ่งเน็ตมันก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ยังขอบคุณที่เออเราเราเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยปรึกษากันเนาะ เขาบอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งอีกเลยนะฮะเขาบอกเออเออไม่ครับไม่แนะนำเลยที่นี่เออนะครับก็นั่นแหละถ้าเราผ่านมาได้แล้วก็ปล่อยนะครับอย่าอย่าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับมัน นะครับ คืนนี้จะส่งน้ำพริก อ๋อจะสั่งใช่ไหมครับ <laughs> ได้พี่ได้พี่ นะครับมันมันก็มีเอ่อน้ำพริกแมงดานะครับน้ำพริกแมงดาปลาย่างแล้วก็เอ่อน้ำพริกกากหมูเอ่อน้ำพริกเผากุ้งหมูนะครับแล้วก็มีเอ่อน้ำพริกนรกปลาย่างนะครับก็มีอยู่สี่อย่างนะตอนนี้นะครับนะเมื่อกี้ก็พี่ไก่ก็ส่งรูปมาให้เนาะนะครับเอ่อเอ่อทางทางขนส่งนะครับส่งไปเนี่ยกระปุกแตกอยู่อันนึงนะครับแต่พี่ไก่เขารับไว้นะก็ก็ขอบคุณมากเนาะนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะแปะกล่องไปแล้วเอ้ยโอ้โหระวังโยนระวังแตกหน่อยเนาะ นะเราก็ใส่บับเบิ้ลไปคุมอะไรไปบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่พ้นที่จะมีสิ่งของทับอยู่ดีนะสำหรับการขนส่งของเขาอะเนาะ นะก็ก็ต้องขออภัยนะครับขออภัยนะฮะขอบคุณมากนะครับนะฮะพี่พี่บ้านนอกเข้ากรุงนะครับนะที่จะสั่งเข้ามานะครับก็ คืนนี้ใช่ไหมพี่จริงๆสั่งได้เลยก็ได้นะ <laughs> จะได้แพ็คส่งเลยก็ได้นะ นะครับ เพราะว่าไอ้ขนส่งเนี่ยมันมารับช่วงสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นทุกวันพี่ อืมสั่งแล้วก็แพ็คส่งได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าพี่พี่มีเคยสั่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ นะฮะ นี่นะก็ก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านมากๆนะฮะที่เอ่อเข้ามาอุดหนุนนะครับอ่ามาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับหลายๆท่านนะฮะอัปเดตกันได้นะครับอ่าอัปเดตกันได้เลยนะครับว่าเออผ่านมาแล้วกี่วันนะฮะกี่เดือนนะครับเอ่อตัวไหนมีการให้โอนเงินก่อนบ้างนะครับก็มีนะฮะก็มีสินเชื่อไอ้นี่ไง พี่สุภชัยเขาเขาก็ส่งมาแต่แต่ยุดลงรูปไปแล้วแหละนะครับ สินเชื่อเงินกู้ไม่มีหลักค้ำประกันอะไรนกฮูกเนาะนะครับคือถ้าจะสมัครเนี่ยต้องให้โอนค่าธรรมเนียมก่อนเมื่อกี้ผมเห็นเขาเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าบาท หกร้อยกว่าบาทก็ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่ส่งมาให้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับใครเจออะไรมาเนี่ยแล้วมันเกี่ยวกับ ที่ต้องเป็นมิจฉาชีพโดนหลอกนู่นนี่นั่นเนี่ยให้โอนเงินก่อนนะครับส่งเข้ามาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวยุทธก็จะโพสต์บอกแล้วกันนะก็จะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับ